สังคมโลกของเธอแบ่งแยกความรู้ตามสัญชาตญาณกับความรู้ตามเหตุผล และให้เครดิตแต่เพียงความรู้ตามเหตุผล ไม่ว่ามันจะผิดพลาดหรือบิดเบือนเพียงใดก็ตาม แต่อย่างน้อยศาสนาก็ทำให้ความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ยังคงมีชีวิตและมีโลกแห่งความเป็นจริง และศาสนาก็ยังให้ความมั่นใจเกี่ยวกับความคิดรวบยอด บางความคิดที่เซลล์ของเธอรู้เห็น สติสัมปชัญญะของเธอรู้เห็นความรู้ของเซลล์ โลกแห่งความเป็นจริงที่มองไม่เห็นภายในเซลล์ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโครงสร้างของเซลล์ขึ้น องค์ประกอบอันน่าอัศจรรย์ของร่างกายในนัยยะของความสามารถในการเรียนรู้และการปรับตัว เป็นสิ่งที่เธอทั้งหลายไม่มีวันจะเข้าใจได้ นอกเสียจากว่าเธอจะพิจารณาครอบคลุมถึงความสามารถในการรู้การล่วงหน้าของเซลล์ การรู้การล่วงหน้าของเซลล์ผลักดันให้เซลล์เดินทางผ่านเขาวงกตของความเป็นไปได้ และในขณะเดียวกันก็ยอมให้เซลล์คงความรู้ของมันเกี่ยวกับการเติมเต็มช่องว่างแห่งประสบการณ์และความคิดเกี่ยวกับตัวตนของมันได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวาอยู่ตลอดวันเวลา บุคคลแต่ละคนมีอุดมการณ์จำเพาะที่แตกต่างกันไปเกี่ยวกับตนเอง เผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์ก็เช่นกัน ในที่นี้ฉันหมายถึงเผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆในโลกนี้และโลกอื่นๆ ซึ่งยังไม่ปรากฏอย่างเด่นชัด ต่อประสาทสัมผัสทางกายภาพ แต่ก็มีศูนย์กลางของพลังงานที่แรงมาก จนกระทั่งสามารถกระตุ้นประสาทสัมผัสทางกายภาพ และเหนี่ยวนำไปสู่การกระทำได้ในบางระดับ ในนัยยะนี้ ฉันหมายความครอบคลุมถึงพลังงานที่เธอเรียกกันว่า นางไม้ เจ้าป่า เจ้าเขา พระแม่คงคา พระแม่ธรณี ซึ่งเกี่ยวพันกับเธอแต่ละคน เทพเทวดาล้วนเป็นตัวแทนของพลังงานในนัยยะนี้ กาลครั้งหนึ่งนั้นมาแล้ว โลกของเธอเคยมีเผ่าพันธุ์ของสัตว์โลกที่เหมือนนก แต่ก็มีปัญญาความรู้ชาญฉลาด พวกมันไม่ได้เป็นมนุษย์มีปีก แต่เป็นนกที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งมีปัญญาที่จะรับมือกับความคิดรวบยอด พวกมันมีสังคม ว่ายน้ำเก่ง และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำได้บางเวลา พวกมันมีภาษาสละสลวย และร้องเพลงได้ไพเราะ พวกมันมีกรงเล็บ ในยุคสมัยที่มนุษย์อาศัยอยู่ในถ้ำ มนุษย์เคยพบเห็นนกเหล่านั้นบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าผาที่อยู่ริมน้ำ บ่อยครั้งนกเหล่านี้ปกป้องชีวิตเด็กๆไว้ไม่ให้ตกหน้าผา มนุษย์อาศัยนกเหล่านี้นำพาขึ้นไปสู่หน้าผาสูงชัน และตามเสียงเพลงของนกเหล่านี้ไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัย ความทรงจำของมนุษย์ในสมัยโบราณเกี่ยวกับนกเหล่านี้ กลายเป็นจินตภาพของนางฟ้า เทพ เทวดา ในอดีตกาลสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าพันธุ์เกื้อกูลกัน และรักกันอย่างกว้างขวางทั่วโลก แรงผลักดันภายในที่ผลักดันไปสู่การพัฒนามาจากความรู้ที่มีมาแต่กำเนิด เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในอนาคต ในภาพที่ฉันกำลังกล่าวถึงนี้ เผ่าพันธุ์ทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ ต่างก็ร่วมมือกัน ทั้งนี้ครอบคลุมถึงพืชพันธุ์และสัตว์โลกทั้งหมด ผู้ที่ให้ความร่วมมือคือผู้ที่อยู่รอด แต่พวกมันก็ไม่ได้คิดถึงในนัยยะของการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ของตนเองเท่านั้น แต่คิดถึงภาพรวมของโลกทั้งหมดที่อยู่รอดร่วมกัน การมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปภายในระบบมีแบบแผนอันหลากหลาย เธอมักจะจดจ่อแต่เพียงเฉพาะสิ่งที่เธอมีใจเอนเอียงที่จะให้ความสนใจหรือสนับสนุน ในยุคสมัยโบราณนั้นมีจิตวิญญาณของสิ่งที่เป็นธรรมชาติ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าเมื่อฉันกล่าวถึงจิตวิญญาณของสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านั้น เช่น จิตวิญญาณที่เธอเรียกว่านางไม้ เจ้าป่า เจ้าเขา พระแม่คงคา แม่พระธรณี พวกเธอมักจะพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่เธอนำไปผูกกับความคิดทางศาสนา เกี่ยวกับความดี ความชั่วของจิตวิญญาณเหล่านั้น เธออาจเห็นว่าความคิดเกี่ยวกับจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่เป็นธรรมชาติเหล่านั้น เป็นเรื่องไร้สาระ เพราะมันดูเสมือนจะเป็นสิ่งที่น่าข้องใจสำหรับผู้ที่มีปัญญาตามเหตุตามผล แต่ถ้าหากเธอคล้อยตามความคิดเกี่ยวกับจิตวิญญาณเหล่านั้น เธอก็มักจะนึกถึงจิตวิญญาณเหล่านั้นเป็นบุคคล ตัวตน ตามความเป็นจริงแล้ว เธอควรจะนึกถึงจิตวิญญาณเหล่านั้นว่ามีสติสัมปชัญญะประเภทที่แตกต่างไปจากจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นๆที่เธอรู้จัก แต่ผูกพันกับสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติทั้งหลาย จิตวิญญาณเหล่านั้นมีโลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นพลังงาน และทำหน้าที่ส่งเสริมการแปลงสภาวะของพลังงานเป็นสภาวะทางกายภาพ จิตวิญญาณเหล่านั้นมีความกระฉับกระเฉงไม่อยู่นิ่ง แม้เธอจะรู้เห็นพลังทางกายภาพ แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจกับมัน ตัวอย่างเช่น เธอรู้สึกถึงลมและผลกระทบของลม แต่เธอก็มองไม่เห็นมัน ลมเป็นสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ จิตวิญญาณที่ฉันกำลังกล่าวถึงนี้ก็เช่นกัน เป็นสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ ในนัยยะอันเป็นพื้นฐานกล่าวได้ว่า จิตวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้ดีหรือเลวไปกว่าลม ฉันกล่าวเช่นนี้เพราะเหตุว่า เธอมักจะจินตนาการว่า หากมีสิ่งหนึ่งที่ดี จะต้องมีสิ่งตรงข้ามที่เลว ซึ่งในกรณีของจิตวิญญาณเหล่านี้ ไม่เกี่ยวกับความดีความเลว ในนัยยะอันกว้างกว่า ก็อาจกล่าวได้ว่า จิตวิญญาณเหล่านี้เป็นพลังงานที่ดี เพราะเป็นพลังงานที่ให้การปกป้องคุ้มครอง บำรุง เลี้ยงสรรพสิ่งทั้งหลายในโลก และเป็นพลังผลักดันที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการ จิตวิญญาณเหล่านี้มีภาวะเป็นชีวภาพ เพราะในบางระดับมันประกอบด้วยความรู้อันเป็นมวลรวมของเซลล์ ซึ่งเป็นอิสระจากกาลเวลา แต่เหนี่ยวนำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางกายภาพในกาลเวลา และคงสภาพความสมดุลทางกายภาพ จิตวิญญาณเหล่านี้มีพลังงานที่มีการเกื้อกูลกันอย่างมาก เช่นเดียวกันกับการที่ต้นไม้ต้นหนึ่งในป่า รู้เห็นเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์ของมันกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ ความเป็นต้นไม้บรรจบกับความเป็นดินเป็นต้น เธอทั้งหลายเป็นบุคคลตัวตนราวเขา เธอจึงมักนึกคิดให้สิ่งที่เธอรู้เห็นเป็นบุคคลตัวตนเช่นกัน เธอมักจินตนาการว่าจิตวิญญาณของสิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นเสมือนมนุษย์ที่มีขนาดเล็กหรือใหญ่กว่าเธอ ซึ่งได้รับมอบคุณลักษณะของมนุษย์เหมือนเธอ แท้จริงแล้วในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล หลากมิติ ประกอบไปด้วยจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะหลากเผ่าพันธุ์ ซึ่งแตกต่างไปจากสติสัมปชัญญะของมนุษย์โดยสิ้นเชิง เป็นสติสัมปชัญญะที่เธอไม่อาจรู้เห็นได้ทางกายภาพในภาวะปกติ แต่จิตวิญญาณเหล่านี้ก็เกี่ยวพันกับสัตว์และพืชทั้งหลายในโลก และมนุษย์เช่นเธอทั้งหลายด้วย เธออาจกล่าวตามความคิดรวบยอดของมนุษย์ได้ว่า จิตวิญญาณของสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้ เป็นเทพเจ้าของโลก เธอแต่ละคนมีเทพเจ้าของโลกของเธอเอง คำนิยามนี้อาจจะไม่ใช่คำนิยามที่ดีที่สุด แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะบางส่วนของเธอที่ยังไม่เคยแสดงออก ซึ่งเป็นจิตวิญญาณที่มีสติสัมปชัญญะส่วนที่เป็นอุดมคติของโลกเกี่ยวกับตัวเธอว่า อะไรมาเป็นเธอ จิตวิญญาณพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะส่วนที่เป็นอุดมคติของโลก ไม่ได้หมายถึงจิตวิญญาณส่วนที่ดีเลิศในร่างกายเนื้อหนังของเธอ แต่หมายถึงโลกแห่งความเป็นจริงทางจิต ที่เติมเต็มความสามารถของเธอ ในการมีความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมของโลกอย่างดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ ภายในเวลาและสถานที่ที่เธอได้เลือกแล้ว จิตวิญญาณพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะส่วนที่เป็นอุดมคติของโลกของเธอ พยายามที่จะเหนี่ยวนำเธอไปสู่เส้นทางแห่งความเป็นไปได้อื่นๆในระดับชีวภาพที่อยู่ลึกลงไปกว่าจิตสำนึกตามปกติ และในระดับจินตภาพที่อยู่เหนือไปกว่าจิตสำนึกตามปกติ เธอมีสติรู้เห็นในความมั่นคงของการเป็นบุคคล ตัวตนอันมีชีวิต และมีสติรู้เห็นความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่กับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ในช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา ในร่างกายเนื้อหนังของเธอ ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเทพเจ้าของโลก เป็นสิ่งที่เธอนำไปใช้ได้ในระดับจิตสำนึก เพื่อผลกำไรของตนเอง หากเธอเข้าใจในเป้าหมายของสติสัมปชัญญะ และความสัมพันธ์กับธรรมชาติของชีวภาพ สติสัมปชัญญะของเธอบอกเธอว่า เธอกำลังอยู่ณสถานที่ใดและเวลาใดในช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา และเหนี่ยวนำให้เกิดการกระทำในโลก โลกมีความซับซ้อนอันมั่งคั่งของมันเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สัตว์โลกไม่ล่วงรู้ เช่นเดียวกันกับที่การตระหนักและไหวพริบอันคมชัดของสัตว์ เป็นสิ่งที่เธอไม่ล่วงรู้ เพราะเหตุว่าเธอมีสติสัมปชัญญะส่วนอื่นๆของตัวตนของเธอ จึงขึ้นอยู่กับสติสัมปชัญญะที่จะช่วยให้มันมีภาพที่เหมาะสมเกี่ยวกับสถานการณ์ของเธอ และสั่งการให้เธอตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆ การที่สติสัมปชัญญะจะทำเช่นนั้นได้ เธอจำเป็นจะต้องใช้สติสัมปชัญญะทั้งหมดเท่าที่จะเป็นไปได้ ภาพของโลกแห่งความเป็นจริงในช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา ที่เธอส่งมอบให้เซลล์จะต้องแม่นยำ และเซลล์จะต้องตอบสนองตามพื้นฐานของนาทีต่อนาที วินาทีต่อวินาที จุลวินาทีต่อจุลวินาที แม้ว่าการจดจ่อของมันจะเอนเอียงและใส่ใจกับสิ่งที่เธอไม่คุ้นเคย ตามเส้นทางแห่งกาลเวลาที่เธอรู้จัก